อ่าพอดีเป๊ะครับหกโมงครึ่งเลยครับ วันนี้เรามี patch หนึ่งจุดหนึ่ง ดูซิว่าจะมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ เหมือนเขาจะพูดถึงเนื้อเรื่องของ patch หนึ่งจุดหนึ่ง นะ เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ
A militant group that believes in brutality and is known for its involvement in violent crime.
ไอ้นี่ปะ เดี๋ยวลองดูครับว่าเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรเฮ้ย ตัวใหม่ว่ะเอ้ย อันนี้ตัวนินจาปะ
We'll see about that.
เอานี่ไง ตัวที่อยู่ตรงหน้า patch หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ ตัวเนี้ยผมไปดู skill มาแล้วเว้ย skill กับค่าตีโคตรดีอะโคตรนินจา อารมณ์เหมือนแอนบี้เลย
Now,
แต่เหมือนจะเป็น ดี พี เอส นะ
pray.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณอาโคจรครับ
Be an ideal chance for a surprise strike.
นี่ไงฉิงอี้ มาสองตัวเหรอ ฉิงอี้กับอีกตัวนึงชื่ออะไรไม่รู้ครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัว A
I won't let you down. Hold on. Where's Seth? Attack formation!
What are you looking at? I don't believe in resorting to cheap tricks.
เออ เป็นเนื้อเรื่องของนี่จริงครับ Undercover อาร์ แอนด์ บี นะ
Golden เติมเกม บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกมากมาย เติม Zenless Zone Zero ใช้แค่ ยู ไอ ดี ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องรอนาน เข้าไปเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเด้นเติมเกม ดอท คอม หรือ ไลน์ แอท โกลเด้นเติมเกม ดอท คอม แอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้นที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ description นะจ๊ะ
เป็นเป็นเนื้อเรื่องของฝั่งของสืบคดีน่าจะมาต่อนะครับ หรือไม่ได้ก็อาจจะมาเป็นอีเวนต์
战斗记录。
อ๋อเนี่ย ชิง ชิง ชิงอี้ครับ เขาเปิด เขาเปิด skill ชิงอี้ เป็น เป็น stun นะ
及失衡状态下的易伤倍率，创造输出环境。
อุ้ย ท่าตีมันเท่มากเลยว่ะ
青衣造成电属性伤害时，还能累积闪络电压，累积至一定程度，可以发动威力强劲的攻击。
โอ้โหแล้วเป็น แล้วเป็น stun เป็น stun ที่แบบว่าเป็น stun สายฟ้า ทุกคนคิดดูดิ คือเล่นช็อคผสมได้อะเดี๋ยวผมปรับเป็นแหล่งที่มาแล้วนะ ภาพมันอาจจะไม่ดูน่าเล่นเหมือนกันนะชิงอี้อ่ะ ที่ผมกะว่าจะเก็บเอาไว้เปิดมือดาบธาตุน้ำแข็งอ่ะจำชื่อไม่ได้
在后续版本里，我们也会陆续更新更多的代理人内容，
ฝันคอนนะเนี่ยผมอ่ะ
让大家有更多的渠道了解喜爱的角色。
เพื่อผมอาจจะเปิดชิงอี้เนี่ย
感。
资料已生成。
เจน อ๋อ อีกตัวหนึ่งชื่อเจนครับ ใช่ไหม
行如疾风，势如闪电。
เนี่ย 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 เอส อีกตัวที่ผมบอกอ่ะชื่อเจนครับ
简在山师中逐渐声名鹊起。
อันเนี้ยผมเคยเห็น skill แล้วโคตรนินจาเลยเว้ย
作为物理属性异常角色，简能为自身累积狂热心流，
ผมไปดู leak มาเขา
积满可进入狂热状态，属性异常效果
ได้เหรอโคตรเท่อะ โอ้ดูดิ ดู skill ดิแต่เป็นธาตุอะไรอ่ะ
造成伤害。
กายภาพเหรอ โอ้แล้ว ulti อย่างกว้างทุกคน
姐姐又神秘又飒，好希望能快点在游戏中玩到她。
เจนนะ ฟังก์ชันอันโน
不着急，除了在操纵代理人之外，
อยู่ฝั่งร้ายปะ
我们还会以其他形式见识到他的身手。
这么说，
มีหางด้วยโคตรเท่
作为山师的干部，简会阻击追查山师的神将们。
เหมือนจะอยู่ฝั่งตัวร้ายนะ แต่ว่ามาให้เราเปิดด้วย
他招式灵活，作为对手出现室内即将正式登场。
อันนี้เซตครับเซตโลเวลตัวโล่นะ
作为电属性防护代理人，
เป็นระดับ A นะครับ
赛斯挥舞着盾牌和警棍进行战斗，器还能变形，
ก็ผมอยากรู้ว่า buff มันมีอะไรบ้างเป็นธาตุสายฟ้าเหรอ
将盾牌与警棍组合，
โอ้โหผมรู้สึกว่าสายฟ้ามันเยอะมากเลยนะ
以大剑形态出击，痛击对手。
ชาร์จได้ด้วยนะ ชาร์จให้ติดช็อคได้ด้วย
如果有赛斯这种队友，那可实在是太有安全感了。
มันก็ดูมันก็ดูเหมือนไม่มี damage อยู่ดีอะ
治安局的伙伴。
<laughs> อันนี้อาวุธฉิงอี้ครับมาพร้อมตู้
S 级代理人青衣和S 级殷勤玉壶清兵，
ของ Undercover อาร์ แอนด์บีแล้วก็
我说的还不错吧？
不错。
确实还不错。
那感兴趣的绳匠们可以多多留意一下。
คือฉิงอี้มาก่อนใช่ไหมแล้วก็เจนมาทีหลังครับ
而在一点一版本后期，
อ่าก็คือก็คือฉิงอี้มาก่อนเสร็จแล้วก็เจนมาต่อ
我们将迎来绳匠们届时可以分。
在一点一版本，我们还会迎来新的好伙伴 S 级帮部阿苏巡。
ฮะ แบงบูใหม่เหรอ
当队伍里有两级或以上的刑侦特勤组成员时，阿苏巡查还可以发动追加攻击，造成更多伤抽取。
อ๋อแบงบูเอสใหม่ครับ โอ้แต่ฉิงอี้ดูน่าเล่นมากเลย เนี่ย ตัวใหม่ครับ เป็น Officer Cruz
又有新的帮部了，太好了！
Officer Cruz มันเป็นตัวของฝั่งของ
那么接下来又Fairy
เป็นแบงบูของทางฝั่งของไอ้นี่เขาอะ
生成一下本次的兑换码，
ของกรมตำรวจอะ
内容为三能源模块三个以及三万冰泥。
แจก Polychrome สามร้อยเหรอ
确认。
code name ครับ
各位绳匠，别忘了在有效期内兑换哦。
โค้ดเป็น Undercover อาร์ แอนด์ บี นะ ก็คือโค้ดนี้เราจะได้ Polychrome นะครับ สามร้อย ได้เงิน สามหมื่น นะ
扩充，
ผมว่าทำ
哦，
在新的刀光火纹玩法中，神将们不用在监视器阵列上进行探索，即可直面拥有超高伤 害值的尼罗。
quest รายวันก็เปิดไปก็ได้ อุ้ย Hollow Zero ครับ Operation Reaper
也就是说，
需要神将们拼命的养成后
โอ้ยโอ้โหอิตานอสเลเวลหกสิบเลยเหรอถึงได้สู้กับตัวเนี้ย
在刀光火伤害达到一定程度时，神将们还可以获得飞灵以及叙事线索道具作为奖励。
แต่ผมว่าฉิงอี้น่าจะโอเคมากเลยนะ
不会还限制挑战次数吧？
不，当然不行。
看，
错，
ฮะ
节日期间人流激增，治安局抽调了更多的人手，维持都市秩序。
อะไรอะหมดอะไรอะ อะไรอะโหมดทีวีอีกแล้วเหรอ
也正因此，给予了盗洞客和神将们
เหมือนเป็น
窃取半身空洞 C 四一宝藏的可乘之机。
<laughs> เหมือนเป็นไอ้นี่เลยอะ
在本次活动中，我们可以完成各项活动委托，
กิจกรรมให้เล่นโหมดทีวีเหรอ
获得飞灵、A 级殷勤以及养成道具等材料。
เหนื่อยว่ะ ไหนเขาบอกว่าเขาจะลด
除此之外，我们还准备了其他一系列有趣的活动玩法。
เรื่องของโหมดทีวี มีกิจ มีกิจโหมดทีวีมาแจกของนะครับ
在金牌售后活动中，神将们会获得录像店 的经营范围，
เนี่ยได้ First Class Customer Service นะครับได้เป็น
开放免费的售后服务，协助顾客们修缮调教他们的播放器。
พวก Polychrome เนี่ยเขาเอาโหมดทีวีมาให้เราเล่นอีกแล้วเนี่ย
不过修理也不是件易事，需要神将们把控好准心。
แล้วก็มีมินิเกมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
大家平时也可以多多练习，磨练好技术，以备不时之需。
เหมือนจะให้เรากดตามจังหวะดนตรีนะ
在神将的日常之外，我们在新版本中
แล้วก็กิจกรรม Daily Life of
还可以体验普通治安官 的一天，为市民提供服务。
Officer ครับ
嗯，生活不总。
是打打杀杀，而新艾利都的和谐与繁荣
อ๋ออารมณ์เหมือนแบบว่า
也离不开一件件看似平凡和普通的委托。
<coughs> ให้เรามานั่งตอบคำถาม
确实如此，在细微处才见真章。
เก็บแต้มนะ
也正是方方面面都为群众着想，
ตอบคำถามเก็บแต้มเกี่ยวกับพลเมืองอะ่ะ
遇到困难请联系新艾利都治安局，这句口号才会那么深入人心。
เหมือนแบบช่วยคำขอของพลเมืองครับ
另外，在第一幕第一镜中，我们将邂逅远道而来的导演康妮。在他的邀请之下，神将们可以用手中的镜头
ได้ Polychrome ได้อะไรพวกนี้ด้วย โอ้โห
捕捉新艾利都的人文风貌。
ไม่มี ไม่มีตรงไหนที่ชูโรง
神将们还可以运用相机新增的滤镜功能，拍出各具特色的照片。
ความเป็นไอ้นี่เลย
这个功能我可太需要了，已经迫不及待想要上手做角色玩家了。
先别急，
ไม่มีไหนชูโรงความเป็นแอคชั่นเลย
在一点一版本中，我们还将上线自拍功能，
เน้นชิลเอ้ย
神将们可以选择自己喜欢的姿势与场景合影合影留念。
มีทั้งหมดมีโหมดเซลฟี่แล้วครับ
我现在全身充满了艺术细胞，赶紧让我多拍几张试试。
เอ้ย เอ้ย โหมดนี้น่าสนใจว่ะ เราสามารถถ่ายรูปกับชาวเมืองหรือว่าตัวละคร
在一点一版本，我们还有一些其他的活动以及内容，
ของเราได้นะแบบว่าเราพามาเดทอย่างเงี้ย แล้วก็พามาเซลฟี่ได้ครับเออ
欢迎大家在版本更新后在游戏内体验。
อันนี้ อันนี้ อันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก ชิยู defense อันใหม่ครับ Special Operator
作为绳匠，我还有一个很关心的问题。
เหมือนจะรีชิยูใหม่ด้วยนะ
活动早就给神将们准备好了，请看。
patch นี้รีชิยูใหม่นะ ใครลงไม่ครบก็ซวยไป
哇，这是我可以拥有的吗？
不是每一位神将都可以拥有。
啊！
除了十个加密母带以外，我们还准备了十张帮助券。
โอ้แจกของเหมือนเดิมครับ เจ็ดวัน
嗯，
เจ็ดวันได้ไอ้นี่ไง
除了获得加密母带，
เจ็ดวันได้เทปครับ
还能获得帮护券，
เฮ้ยได้อยู่นะ
预祝大家都能抽到自己喜欢的代理人，还有帮护。
ผมว่าท่านอโคจรมีสิทธิ์ได้เปิดอยู่นะเพราะมันแจกเนี่ย
大家爽才是真的爽。
时间过得真的好快，本次的前瞻节目也快要接近尾声了。
มาแจกครับล็อกอินเจ็ดวันเหมือนเดิม
哎，这么快就要和大家说再见了吗？还有一种意犹未尽的感觉。
ก็ได้สิบได้ได้สิบโลอ่ะ
美好的时光总是短暂
ก็ประหยัดไปได้เท่าไหร่พันหกป่ะ
的，精心准备的故事能为大家带来不同寻常的体验。
วันที่สิบสี่นะครับ อัปอัปเดตในวันที่สิบสี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
青衣、与山师的纠葛
ถ้าเกิดสมมุติว่า
将真面目都将在其中揭晓，让我们一同期待吧。
เรา เรา ยังเคลียร์ชิยูไม่หมดอ่ะ
八月十四日，我们在新艾利都的新版本中不见不散，拜拜。
ต้องต้อง ต้องเคลียร์ชิยูก่อนวันที่สิบสี่นะ
拜。
อัปเดตวันที่สิบสี่นะครับ มีแค่นี้เองเหรออัปเดตอ่ะ
提醒大家不要忘记使用兑换码哦，拜拜。
อย่าลืมใช้ redeem code บอกแค่เนี้ย